สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาอัปเดตพริกจินดา ติดลูกดกมากค่ะเพื่อนๆ นี่ดกจริงๆ เห็นไหมคะ ดูดอก ดอกติดทั้งต้นเลยนะเพื่อนนะ นี่ อืม ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนมาบำรุงดูแลต้นพริกเนาะ ให้ลูกดก นะ ติดดอก นะ ขั้วเหนียวทำอย่างไร นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะว่าเราจะบำรุงดูแล ต้นพันธุ์พริก ติดลูกดกนะ ทำอย่างไรนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยนะเพื่อนๆนะ ไปดูวิธีการบำรุงกันไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้สิ่งที่เราจะใช้ดูแลบำรุง ต้นพริกนะเพื่อนๆเนาะ ต้นพริก นะ ใช้ได้ทุก พันธุ์พริกนะคะ ใช้ได้ทุกพันธุ์พริก ไม่ ไม่ใช่แค่เฉพาะพริกจินดานะเพื่อนๆ ใช้ได้ทุกพันธุ์พริกนะคะ ก็ จะ พี่สิริก็จะมี วันนี้จะใช้ ปุ๋ยคอกนะ เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ขี้วัวนี้จะเอาไป ไปใส่ใน โคนต้นเนาะ ไปใส่ในโคนต้น แต่เราจะมีน้ำหมักขี้วัวไปลดราดนะคะเพื่อนนี่ เป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่ที่พี่สิริทำเอาไว้นะ เป็นน้ำหมักขี้วัว แล้วก็จะมีทั้ง จุลินทรีย์ถั่วเหลืองและฮอร์โมนไข่ นะ ไปลดราดฉีดพ่นก็ได้นะเพื่อนนะ เพื่อเร่งให้ เอ่อพริกที่กำลัง ติดดอกนะ ติดดอก กำลังจะออกลูกนะ เร่งการเจริญเติบโตของ ดอกและ ลูกนะคะ ก็ใช้ ฮอร์โมนไข่และจุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะ ซึ่งท่านใดที่เป็นเกษตรอินทรีย์ก็รับทราบดีเนาะว่า ทั้งสองตัวนี้เป็นเอกลักษณ์คู่ที่จะเร่งติดดอกออกลูกดกนะคะเพื่อนๆ คราวนี้พี่สิริก็จะใช้ส่วนผสมกับ น้ำ หมักของปุ๋ยขี้วัวนะคะ เพื่อไปเร่งการเจริญเติบโตนะ เร่งให้ติดดอกออกลูกดกนะคะ ก็เพื่อนๆก็เห็นแล้วว่า เอ่อ ตอนนี้ ต้นพริกนะ ก็คือติดลูกแล้ว แต่ก็มีบางส่วนที่ ติดยังเพิ่งจะเริ่มติดดอกนะ แต่เราก็จะไปเร่งให้เขาได้ติดดอกออกลูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาขั้วดอกก็จะได้ไม่เหี่ยว นะ ไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่ร่วงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ ส่วนผสมนะเพื่อนเนาะ นี่ อันนี้เป็นน้ำ น้ำขี้วัว น้ำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ น้ำปุ๋ยหมักขี้วัว นี่น่าจะเยอะเกินไป เราจะใช้แค่หนึ่งลิตร นี่ประมาณนี้หนึ่งลิตรนะ แล้วเราก็จะใส่ เราจะใช้ส่วนผสมของ ฮอร์โมนนมนะ ใช้ฮอร์โมนนมนะคะ ฮอร์โมนนม นี่ เราจะใช้แค่ครึ่งถ้วยนะเพื่อนเนาะ ผสมลงไป เราก็จะผสมกับน้ำนะ มีน้ำ ใช้น้ำก็ ยี่สิบลิตรนะคะ หรืออาจจะไม่ใช้ถึงยี่สิบจะใช้ สิบห้าลิตรก็ได้นะเพื่อนก็ได้นะคะ ก็ใช้ประมาณ ความเข้มข้นก็ นี่ อันนี้เป็น จุลินทรีย์ถั่วเหลืองที่พี่สิริหมักเอาไว้กับ น้ำจุลินทรีย์ซาวข้าวนะ จะใช้หนึ่งถ้วยตวงนะเพื่อน ผสมลงไป เราก็ จะผสมไปในน้ำนะเพื่อนนะ จะผสมลงไปในน้ำ ลงไปในน้ำที่พี่สิริเตรียมเอาไว้นี่ น้ำในกระมังนี้ สิบห้าลิตร ก็ผสมลงไป ผสมลงไปเลย ค่ะ ผสมลงไปเลย ไป เราก็จะไป รดราดพืชพันธุ์ผักกันเลยนะเพื่อนเนาะ ก็ใช้ฝักบัวนะ ใช้ฝักบัว ค่ะเพื่อนๆเราจะใส่ ขี้วัวนะคะ จะใส่ขี้วัว ลงไปที่ โคนต้นเลยนะโคนต้นเลย ใส่ลงไป แล้วเราก็จะ ลด เอาน้ำปุ๋ยหมักขี้วัวลดราดลงไป นี่นะเพื่อน นี่ นี่คือการบำรุง รากลำต้น ให้นำอาหารมาเลี้ยง ดอกออกลูกนะคะเพื่อนๆนะ เราก็ใช้ได้หมดนะเพื่อนนะไม่ต้อง ใช้แต่ต้นพริกคือผักอื่นเราก็ใช้ได้นะคะเพื่อน นะ นี่มะเขือ นี่นะคะเป็นอันว่า เราก็ได้บำรุงดูแลต้นพืชพันธุ์ พริกนะคะเป็นสูตรที่เราจะทำให้ ติดดอกออกลูกดกนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะ นี่ เราก็ใช้ กับพืชพันธุ์อย่างอื่นก็ได้อย่างกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบ มะเขือนะคะ มะเขือก็ได้นะเพื่อนลดราดไปเลยนะคะลดราดลงไปเลย ก็พริก นะ นี่เป็นพริกจินดา กระเจี๊ยบก็กำลังติดลูกน้องเพื่อน กำลังติด ติดลูกติดอีก อันนี้พี่สีดีเก็บเอาไว้เป็น เป็นเมล็ดพันธุ์ ลูกยาวใหญ่มาก ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูชม นะ พริกจินดานะ พริกจินดา ทั้งดกนะทั้งดกแล้วก็ งามมากนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะ มะเขือก็ติดลูกแล้วนะจ๊ะ จ้า เห็นไหมคะ ติดลูกแล้วนะคะ ลูกแล้วอันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นต้นพันธุ์อีกต้นหนึ่งนะเพราะว่า เขาก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ก็ได้ต้นพันธุ์เพิ่มขึ้นมา เผื่อต้นเก่าอาจจะ แก่เฒ่าหมด วัย อายุขัยไปแล้วนะคะ เราก็มีต้นพันธุ์ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งต้นนะคะเพื่อนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา บำรุงต้นพืชพันธุ์พริกนะเพื่อนๆเนาะก็ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะ มาอัปเดตกันอีกทีเนาะสำหรับที่ต้นนี้ที่ติดดอกอยู่ นะก็จะติดดอกออกลูกได้ขนาดไหนเราก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ โอ้ กำลังดกเนาะ กำลังดก นี่ รอดพ้นแล้วก็ ฟื้นจาก การโดนหอยทากหอยเจดีรบกวนอย่างแรงนะคะ นี่ ก็ งอกงามดีนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อจะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า